พ่อฝากเบิ่งปีแหน่เด้อพ่อไปก่อนเด้อ
จ้ะ
ไปไป
ผมบอกคุณแล้วไม่ใช่เหรอว่าไม่ให้คุณมา
คุณย่าให้ฉันเอาน้ำมนต์มาให้คุณ ฉันก็มาตามหน้าที่
หมดหน้าที่ของคุณแล้ว คุณก็กลับไปได้แล้ว
ขอโทษเด้อค่ะ มาเซ็ตโตวแล้วก็เปลี่ยนสูทให้คนไข้เอ่อ คุณเป็นญาติกับคนไข้แม่นบ่ค่ะ
<laughs> ฉันเป็นภรรยาเขาค่ะ
สั่นก็ดีเลยค่ะ ตอนนี้ห้องฉุกเฉินคนไข้หลายหลายฝากนำแหน่เด้อค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณหลายๆค่ะ
แผลของคุณนทีน่าสิเกิดจากมอเตอร์ไซค์ล้ม คืนเดียวก็ที่ในปีกับคุณน้ำมนต์เกิดอุบัติเหตุ ฮึมโมหูอาเพศอีหยังเกิดอุบัติเหตุหนักพร้อมกันถึงสามคน
นาทีมอเตอร์ไซค์ล้ม ยังเป็นแผลเต็มตัวขนาดนั้น ทำไมในปี
ผมเช็ดเอง
โอ๊ย มาเดี๋ยวฉันทำให้ อยู่เฉยๆเถอะคุณอะ
จะได้เช็ดสักทีไหม
อืม อุ้ยกู ขอโทษ
โอ้โห
ขอโทษ
เฮ้ย คุณจะจ้องอะไรนักหนาเนี่ย
เปล่า ฉันไม่ได้จ้องสักหน่อย
ไม่ได้จ้องเหรอผมเป็นคุณมองทางนี้ทีทางนี้ทีเอาแว่นขยายมาส่องเลยไหมหรือว่าต้องให้ผมถอดกางเกงด้วย
กูจะบ้าเหรอ ฉันก็แค่สงสัยว่า ทำไมคุณไม่มีแผลตามตัวเลยอะ
แพ้อะไร แล้วคุณจะสงสัยเรื่องนี้ทำไม
ก็ คุณเป็นผู้ชาย แถมชอบไปมีเรื่องกับคนอื่นอีกมันก็ต้องมี รอยแผลรอยอุบัติเหตุอะไรบ้างสิ
แล้วไง
ก็ ผู้ชายมีรอยแผลมันเท่จะตายคุณไม่เคยดูหนังหรอพระเอกในหนังอ่ะเขามีทั้ง รอยแผลจากกระสุนรอยแผลอุบัติเหตุอะไรประมาณนั้นน่ะคุณไม่เคยดูหนังแอคชั่นหรออ๋อสงสัยไม่ชอบดูแน่เลย
BUGABOOINTER